เอาละครับ สวัสดีครับผมกับพ่อผมนามาซึกิคิตะนะครับผม ไอ้ข้างล่างไม่ต้องไปสนใจนะครับ มัน บ้าบ้าบอๆคอแตกนะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นนะครับ Mega Man X8 part แรก หาปุ่มไม่เจอเลย <laughs> ช่างเหอะ ข้างล่างช่างมันนะครับผม อันนี้ก็แล้วกัน โอเค โอ้ย อันนี้คือ save เก่านะครับ ที่ผมเล่น เดี๋ยวผมเปิด save ใหม่เลยดีกว่า โอ้ยโอ้ย ผมเอา save ใหม่ให้เลยดีกว่านะครับ โอเค ซึ่งถ้าเล่นไม่ผ่านก็ช่างนะครับผม ผมจะไปฝึกเล่นจนชนะให้ได้ <laughs> อันนี้คือในเรื่องข้ามขอข้ามนะครับผม อาจจะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือเริ่ม quest แล้วนะครับผม ขอข้าม <laughs> เอาอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับผม ขอเวลาแป๊บ โอเค ปรับอันนี้เลยดีกว่า ง่ายๆ เฮ้ โอเค เริ่มแรกๆก็ง่ายนะครับผม แต่ถ้า ขอแนะนำนะครับ ถ้าใครจะเล่นเกมนี้ก็ ให้เล่นโหมดง่ายก่อนดีกว่า ถ้าเล่นโหมดยากมันจะลำบาก อันนี้อย่าถามผมใช้อะไรเล่นอยู่ตอนนี้ ใช้จอย มาแล้ว เจอบอสตัวแรก ซึ่งจะไปโผล่ในบอสสุดท้ายด้วยนะครับ อุ้ย ตก ข้ามไปเลย ยิงไปเรื่อยๆ โอ้ย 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 จะตายอยู่แล้ว กระโดดไปเรื่อยๆ ทำงี้ไปเรื่อยๆ โอ้ย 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 โอเค อันนี้เริ่มดับแล้ว เครื่องเสียแล้ว โอเค เริ่มเลย ต่อไปก็คือ เอเรียให้ X กลับไปก่อน เพราะว่า X มันนั่น X ก็จะมีปุ่ม ให้ยิงแบบลากขึ้นลากลงได้ไม่เหมือน X นะครับผม โอเค ไอ้ข้างหน้านี้ ต้องจัดการให้หมดไม่งั้น เดี๋ยวอาจจะตายไวไม่ได้ เพราะว่าโดนลุมหมด อย่างนี้นะครับผม โอเค โอ้ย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 ใจสั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอเค โอ้ยลืมแง่ อายา โอเคครับผม ก็ผ่านบททดสอบ นี่ก็คือบททดสอบหนึ่งในเกมนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะผมเล่นมายังไม่จบเลยแบบนี้ อย่างที่พวกคุณเห็น เซฟผมยังเล่นไม่จบเลย โอเค โอเค อันนี้ก็คือเปลี่ยนตัวเป็นซีโร่นะครับผม ซึ่งซีโร่เขาจะ มาช่วยแอ็ก แอ็กนี่อย่าถามภาคไหน ตั้งแต่ภาค7แล้ว อันนี้ก็คือใช้ท่าไม่ตายได้ อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ตาย อย่างนี้ โอ้ย อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ตาย ซึ่งใช้ตอนนี้ก็ไม่เสียหาย โอ้ย โอเค โอเค จบบททดสอบอีกบทหนึ่ง ซึ่งมันเป็นขั้นเวลา แอคก็น่าจะ ขอกลับก่อน ใช่ด้วย โอ้ย ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ โอเค ต่อเลย คือ X ซีโร่เนี่ย คือถ้าจบด่านบอสไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มันก็จะได้ดาบสะท้อนอาวุธกับ ดาบสะท้อนอาวุธนะครับผม แบบ อย่างเช่นตัวอะไรยิงมา ก็นั่นได้หมด สะท้อนได้หมด ซีโร่ ซีโร่ double ได้ ไม่ต้องแล้วไอเรีย ไปเลย ไม่ต้องบุกพึ่ง อันนี้บททดสอบที่2 แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่ อันนั้น บังเอิญไปเจอบอสเข้าอันนั้นอะ <laughs> ต้องเข้าใจ ไอ้ เฮ้ย โอเค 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 จบแบบทดสอบอันนี้ก็ต่อเลย X ก็จะมา นั่นไง X ก็มาช่วยซีโร่เหมือนเดิม X ความสามารถของ X นี่ก็ จะ ชาร์จยิงได้ อย่างนี้ โอ้ย อย่างนี้นะครับ ถามว่าชาร์จไปเพื่ออะไร ก็นี่แหละครับ มันมีโล่ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดทางขึ้น รีบขึ้นก่อนที่จะตายดีกว่า โอเค ต่อกันเลย โอเค เรามาเอาปุ่ม เพื่อมันมีของลับอยู่ข้างบน นะครับ มันคืออะไรผมไม่แน่ใจ คือในนี้มันจะมีชิปด้วยนะครับผม ถ้าเล่น normal ก็จะมีชิป แต่ถ้าเล่นโหมด easy ก็จะ มี เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีชิป แต่มีอาวุธพิเศษให้เหมือนกัน แต่ในพิเศษกว่าก็คืออาวุธมันให้มาหมดเลย ถ้าเล่นจบ ก็จะได้อันต้า อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันเป็นชุดเกราะเหมือนกัน โอเค เจอบอสแล้ว โอเค ชาร์จไปเรื่อยๆ โอ้ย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  เริ่ม รอให้มันอ่อนแรงก่อนแล้วค่อย finish him ต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานเพราะว่าติด เยอะติดงานเยอะ งานเยอะ โอเคปิดฉาก จะถามทำไมเป็นอย่างนี้ก็เวลาเลือด monster หรือไอเนี้ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่ monster คือเลือดบอสใกล้หมดอย่างเงี้ยใช้ทำให้ตายได้ ก็จะเป็นสีส้มแต่ถ้าเลือดบอสยังไม่หมดก็จะกลายเป็นสีเขียวหรือสีฟ้านี่เราจะไม่ได้แหละ นะครับผม จบด่านปุ๊บเราก็จะเจอ มันก็จะเป็นตามเนื้อเรื่อง story ไปนะครับผม เนี่ยครับ ขอข้ามนะครับผม โอ้ย คือ คือไม้ผมนี่แบบไอ้ตรงที่ล็อกตัวเนี่ยมันหักไปแล้วก็ ต้องทำใจหน่อยเนี่ยครับมันจะมีช่องอีเวนต์ ไอช่องอาวุธอย่างเงี้ยครับผม โอเค คือจบอันแรก ขอข้าม โอเคขอข้าม อันนี้ก็คือบอสนะครับผมเราจะไปแลบกันก่อนดีกว่า อันนี้คือที่ซื้อชิปนะครับผมอย่างเงี้ยครับ โอ เคซื้อบูทไว้ก่อน เผื่อใครตายก็จะได้นั่น คือบูทนี้ใช้ได้หมด คือแค่ต้องมีชิปด้วยถึงจะนั่นได้ อันนี้ก็คือเวลาตายก็ฟื้นได้นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเรามีแถมแป๊บขอ save แป๊บ save 3ก็แล้วกันผม ให้ไว้ save 3เริ่มแรกก็จะไม่มีชุดเกราะอย่างนี้แล้วครับผม ทุกคนเลย มาปะทะบอสตัวแรกกันดีกว่า อันนี้ก็คือผู้แนะนำ มี3เสียง <laughs> พูดเหมือนกันแต่เป็น3เสียง แต่ผมจะเลือก นี่นะครับ คือไม่ได้เล่นนานจำชื่อไม่ได้ก็เก็บไว้อยู่ มา โอเคมาแล้ว อันนี้ก็คือให้ปรับ monster ไอ้นั่น monster ตัวเมื่อกี้นะครับผม จัดการให้เร็วที่สุดนะครับ จะได้ไม่ตายไวๆ ผมใช้เวลาเล่นนานอยู่พอสมควรกว่าจะเล่นผ่าน โอ้ยโอ้ย เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยชอบวางระเบิดดักหน้าอย่างเงี้ย ชอบวางระเบิดอัดหน้าเนี่ย เด็กไม่ดีเด็กไม่ดีอย่า เฮ้ย ข้าม อยากเปลี่ยนตัวแล้วเอ้ย ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ บูทหมดแล้วโอเค โอ้ยโอ้ย โอเคบอสมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้แหละโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยตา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 ยแน่ตายแน่เรา โอเคเหมือนใกล้ตายแล้วนะ เหมือนว่าใกล้จะตายแล้วนะ มันชอบวางกับดักอะไรประมาณนี้วาง โอเคหลบไว้ก่อน หลบไป โอเค ใกล้ตายแล้ว ถ้าให้ผมพูดเหมือนว่ามันใกล้ตายแล้วแหละ ไฟขึ้นขนาดนี้คงไม่ตายก็บ้าแล้วแหละ โอเคมันจะให้ประมาณ 3-4 รอบมั้งที่ให้วนอยู่อย่างเงี้ย วนอยู่ที่เดิม โอเค X ตาย สักพักก็ซีโร่ตาย โอ้ โอ้ยลืมเก็บ Energy ไว้บูทอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่ากว่าจะเล่นตัวนี้ก็นานอยู่พอสมควร เอื้อนั่นไง คือไอชิปเมื่อกี้ที่คุณเห็นกันอะนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะตัดจากเมื่อกี้ โอเค มาดิ มาดิ speed น้อยไม่เป็นไร speed น้อยไม่เป็นไร เปลี่ยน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 ต้องเปลี่ยนโดยด่วน ผมไม่ใช่มืออาชีพเกมนี้ ต้องเข้าใจกันหน่อย โอเคตบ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 มันตบมัน ไม่ต้องเอาเงินตอนเนี้ย ไม่สนใจ จะชนะบอสให้ได้ บอสเงินเยอะกว่า คืออย่า บอสให้เงินเยอะไหมก็เยอะอยู่พอสมควร โอเค เหมือนใกล้ตายแล้วนะครับ มันใกล้ตายแล้ว ว่า เมื่อกี้มันต้องมีเบรกมั่ง ผมลืมเบรกโทษโทษโทษ ผมผิดเอง เนี่ยเสียงมาเลย โอ้โห โอเค เสียงมาอย่างนี้รู้เลยครับ จงจำไว้เลยว่าบอสใกล้ตายแล้ว <laughs> เยี่ยม เอาบูท แล้วก็1 2 3บูทต่อ บูทต่อเนื่อง โอ้ย ให้ X ต่อดีกว่า X ต่อเลยเพื่อน แล้วก็ บินไปเลยเพื่อนเอ้ย ก็วนๆอยู่ตามเดิมนะครับ โอ้ยโอ้ยลืม เมื่อกี้จะเก็บไอ้นี่ บูทเก็บไม่ทัน โอ้ย โอ้ยทิ้งระเบิดไปเพียบเลยโอ้โห โอเค ซีโร่ตายไม่ต้องห่วง เพราะว่าถ้าชนะด่านนี้ก็ เจอบอสปุ๊บเราก็จะได้ไปเจอกับบอสเลย โอ้ยใช้บูทปลดใหม่ โอ้ ย โอเค คือเราตาย เพราะว่ามันไม่ติดไฟ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บ <laughs> คือไม่ได้เล่นนานแล้วแหละ เราต้องเข้าใจกัน คือถ้าตามบอสไวเราก็ยิ่งมีสิทธิ์ตีตบไวใช่ป่ะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำอย่างนั้นเลย โอเค โอเค อย่างนี้เลย โอเค อย่างนี้ โอเคติดไฟแล้ว โอเคติดไฟแล้ว คือใกล้ตายแล้ว แล้วก็มาเลือดบอสเต็ม คือเหมือนกับว่ามันคือเป็นเกาะอะ โทษทีไม่ตก <laughs> คือผมเป็นไม้ติดเสื้ออย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมขอโทษนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค สู้กับบอส ซึ่งผมไม่มีอะไรไปสู้ คือผมไม่มี X โอ้ยโกรธแล้วบอสโกรธแล้วถ้า easy นี่บอสครึ่งหลอดนะครับ โอ้ยโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะมียิ่งกว่านี้นะครับผม ถ้าคุณสังเกต โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอ็กกลับมาแล้ว เอ็กกลับมาแล้วเยี่ยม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 โอ้ยโอ้ย ไม่สั่นไม่สั่นโทษโทษโทษครับ เกม นั่น พอดีกดอย่างอื่นก็เลยเป็นอย่างนั้นได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถอย่างแรง นี่แหละครับอุ้ยนี่แหละ ที่ผมบอก มันมีหนักกว่านี้อีก ต้องสังเกตดีๆด้วย คือถ้าเดินไม่ไหวก็อย่างนี้แหละ โอ้ยมันออกลูกเพียบเลย ก็อย่างว่าแล้วเนาะมันเป็นกบ ตายอย่างนี้แหละ โอเค เราเริ่มเลย เอ็กจะเป็นอย่างนี้แหละ ยิงไกลได้ โอ้ยโอ้ยกลับผิด โอเค เริ่มกดแล้ว ยิ่งจบไวได้เท่าไหร่ยิ่งดี โอเค นี่แหละครับมันมาแล้ว อุ้ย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 ลืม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  โอ้โห โอ้โห ต้องรักษาเอ็กไว้ยิ่งชีพ โอ้โอ้ยซีโร่จัดการมันให้ได้ เย่จบแล้ว <coughs> พลาดไป 2-3 รอบเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็ได้ เงิน แต่ชิปมันจะเป็นสีขาวนะครับ เงินเท่าไหร่เอ่ย 3,400 จาก0 บาท ได้ท่าด้วย ท่าช็อต ท่าปืนสายฟ้า โอเค ได้อาวุธแล้ว ทีนี้เกาะก็ไม่มี อันนี้ โคตรเป็นอะไรที่แบบ แรงดี 100% โอเค งั้นผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ